สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวกับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลครับ จะพาท่านผู้ชมไปชมข่าวนี้เลยนะครับ ไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญครับ โดยมีนายพิทยานามบุญลือ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และนายสมศักดิ์ภูลเชื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ในวันนี้ก็ได้ครับประชุม ประธานกลุ่มเครือข่าย ประธานกลุ่มเครือข่าย โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มเครือข่ายได้ ชี้แจงและก็นโยบายในการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้การศึกษานั้นได้มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการติดตามออกประเมินผลในคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีคุณภาพทางการศึกษานี่ครับก็ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตครับนายพิทยานามบุลือก็กำชับให้คณะบุคลากรครับบุคลากรทางการศึกษาคณะครูและก็ครับ โดยเฉพาะผู้อำนวยการนี่ครับก็ได้เน้นย้ำในการพัฒนาการศึกษาทุกด้านเพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขได้มีคุณภาพทางการศึกษา ครับก็ในด้านนายสมศักดิ์กุลเชื้อนี้ก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่ตลอดว่าครับในด้านการศึกษาพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เด็กนักเรียนได้เรียนเด็กนักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขได้มีคุณภาพทางการศึกษานี้ครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งบุคลากรและก็ครับผู้อำนวยการตลอดทั้งครับชุมชนก็ให้ครับมีส่วนร่วมครับนี่ในการพัฒนาการศึกษา ในโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญโดยเฉพาะครับประธานกลุ่มเครือข่ายนี้ก็ได้เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อการพัฒนาการศึกษา ให้เด็กนักเรียนครับได้เรียนอย่างมีความสุขได้มีคุณภาพ ทางการศึกษาครับ